สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสีหนุ่มในรายการเกษตรไทยก้าวไกลทาง KKU Channel รายการเกษตรที่จะทำให้คุณผู้ชมรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรรอบรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้กับผมสีหนุ่มก็ได้ยืนอยู่ที่ภาควิชาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้ผมได้มารับจ็อบ ขุดหญ้าขนดินนี่แหละ เย้ยไม่ใช่นะครับสีหนุ่มจะพาท่านผู้ชม ไปทำอะไรนั้น ยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวไปติดตามช่วงถามตอบกับคุณสุปามครับ
รู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
รู้จักอยู่ครับ ไก่แจ้ครับ
อะไรอีกคะ
ไก่ฟ้า
ไม่รู้จักครับ ก็รู้จักเหมือนที่เขารู้จักนะครับ
เหมือนเพื่อน
ใช่ครับ
น้องๆรู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ขอบคุณ รู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
ไม่ครับ
ช็อก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไก่อะไรเหรอครับ
ไก่พันธุ์
ไก่ต้ม
ไก่ที่เรากินกันหรือเปล่าคะ
ผมรู้จักแต่ไก่เคนตักกี้ครับไก่เคนตักกี้ครับ
รู้จักแต่KFC
ค่ะสวัสดีค่ะ
รู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
ไม่ค่ะ
รู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ ไก่พันธุ์พื้นเมืองเป็นแบบไหนอ่ะ
พื้นเมืองอะไรไก่บ้านไก่ชน ไก่อะไรไม่รู้จักพันธุ์ค่ะรู้
ไก่อะไรเหลืองหางขาว รู้จักอยู่ไก่แจไก่ตี ไก่จำแค่นี้ค่ะ
เหมือนเคยรู้จักอยู่ค่ะ
เคยรู้จัก รู้จัก
ไก่แจ้พวกนี้ด้วย
ใช่ใช่
หนูจำไม่ได้อ่ะ
ไม่
ไก่มันอย่างเช่นไก่อะไรคะ
ไก่บ้านนี้ค่ะ
ไก่แจ้ไก่อะไร รู้จัก
รู้จักค่ะ
เช่น
ไก่แถวบ้านเราเหรอคะ
แมนไก่บ้านเขานี่แหละอีหล่ะ
ไก่โอกปะคะ
ไก่โอกโอ้คือหูจักไก่ยังอีก
ไก่แจ้เป็นไหมคะ
แมนจ้าแมนไก่ยังอีก
ไม่รู้ค่ะรู้แค่นี้ค่ะ
นี่แหละจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับช่วงถามตอบของเรา ความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัย Khon Kaen หลากหลายคำตอบหลากหลายความคิดเห็นที่มีเกี่ยวกับไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักและหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชม จะรู้จักไก่พันธุ์พื้นเมืองเป็นแน่นอน เดี๋ยวตามสีหนุ่มมาเลยครับ
ไก่พื้นเมือง เกษตรไทยให้ความรู้วันนี้ เรามารู้จักคุณสมบัติเฉพาะของไก่พื้นเมืองกันครับ ข้อที่ 1 ไก่พื้นเมืองสามารถเลี้ยงแบบปล่อยได้ ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงดูมาก โดยจะหากินอาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติได้ เพราะมันสามารถหาอาหารได้เก่ง และสามารถใช้อาหารที่มีคุณภาพต่ำได้ดี ทำให้ประหยัดค่าอาหารได้มากเลยทีเดียว ข้อที่ 2 ไก่พื้นเมืองสามารถฟักไข่และเลี้ยงดูลูกของมันเองได้ เพราะแม่ไก่ที่มีคุณสมบัติชอบฟักไข่ การไข่ของไก่พื้นเมืองจะไข่เป็นชุดใน 1 ปี แม่ไก่จะออกไข่ได้ 3-4 ชุด หรือ 30-50 ฟอง และให้ลูกไก่ประมาณ 30-40 ตัวต่อ 1 แม่ต่อ 1 ปี โอ้โห ข้อที่ 3 ไก่พื้นเมืองทนต่อสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศได้เป็นอย่างดี มีความสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี มีความต้านทานความเครียดที่เกิดจากความร้อนได้ดี และมีสัญชาตญาณในการหลบภัยและป้องกันตัวเองได้เป็นดีเลิศ ข้อที่ 4 ไก่พื้นเมืองมีความแข็งแรง และมีความต้านทานโรคพยาธิได้ดีกว่าไก่พันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะโรคระบาดเช่นโรคฝีดาษ อหิวาไก่ เป็นต้น ส่วนข้อที่ 5 เนื้อของไก่พื้นเมืองนั้นมีคุณภาพที่ดี มีรสชาติที่อร่อย เนื้อแน่น มีมันน้อย รสชาติเป็นที่ถูกปากของคนไทยมากกว่าเนื้อไก่พันธุ์อื่นๆ เป็นที่ต้องการของตลาดมาก ทำให้ขายได้ราคาดีทั้งตัวผู้และตัวเมีย รู้อย่างนี้แล้ว เราไปเลี้ยงไก่พื้นเมือง เพื่อที่จะกินเนื้ออร่อยๆกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ปัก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 ตองปัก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 
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรเทวินวงศ์พระลับหัวหน้าภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ผู้ที่ริเริ่มงานวิจัยน้ำเชื้อ แบบแช่แข็งการผสมเทียมไก่พื้นเมืองนะครับ ซึ่งเป็นรายแรกของประเทศไทยนะครับ ไปพบกับท่านได้เลยครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมอยากทราบว่าที่มาที่ไปของงานวิจัยชิ้นนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงเหตุจูงใจที่ทำไมอาจารย์ต้องเลือกทำน้ำเชื้อแข็งของไก่พื้นเมืองครับ
ครับ จากข้อมูลของประชากรไก่ในโลกนี้นะครับก็พบว่าสายพันธุ์ไก่ต่างๆในโลกได้ คาดว่าสูญหายไปประมาณ 30-50% เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งสังคมสมัยปัจจุบันเป็นสังคมสมัยใหม่นะครับอันนี้ก็เลยส่งผลกระทบต่อ
ครับผม
ระบบการเลี้ยงไก่ตลอดจน ปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องตัวอย่างเช่นเรื่องของการเกิดโรคระบาดนะครับวิธีการที่เรา นำมาเป็นมาตรการส่วนใหญ่ก็คือการทำลายล้าง ประชากรไก่ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไก่พื้นเมืองนะครับสำหรับประเทศไทยเห็นได้ชัดเจนนะครับในประมาณปี
ครับ
2547 นะครับเกิดโรคระบาดของไข้หวัดนก
ครับผม
ก็มีการทำลายไก่เป็นจำนวนมากอันนี้เองนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลว่า ในอนาคตนั้นไก่พื้นเมืองของเราอาจจะ มีจำนวนสายพันธุ์น้อยลงนะครับซึ่งไก่พื้นเมืองสำคัญอย่างไรนะครับไก่พื้นเมืองของแต่ละพื้นที่เป็นไก่ที่สามารถปรับตัวได้กับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีนะครับดำรงชีพและก็สืบพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญคือมีบทบาทเป็นอย่างมากต่อเศรษฐกิจชุมชนนะครับเกษตรกรรายย่อยหรือชาวบ้านเราสามารถที่จะจับต้องบริโภคสัตว์เหล่านี้ได้เพราะต้นทุนการผลิตต่ำเนื่องจาก
ครับ ครับผม
ใช้สิ่งแวดล้อมเทวดาช่วยเลี้ยงนะครับส่วนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าหากว่าสัตว์พวกนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว
ครับ
ความ มั่นคงทางด้านอาหารสำหรับชนบทก็จะลดน้อยถอยลงไปอีกนะครับดังนั้นการรักษาสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีนี้การรักษาสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองนะครับเราอาจจะทำได้แบบ ได้หลายแบบนะครับตัวอย่างเช่นเลี้ยงไว้แล้วก็เพาะขยายพันธุ์ไปซึ่ง
ครับ
ต้นทุนอาจจะสูงอีกวิธีหนึ่งก็คือการเก็บรักษาพันธุกรรมในรูปแบบน้ำเชื้อแช่แข็ง บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่ทำ MAO หรือว่าตัวอ่อนแช่แข็งในไก่พื้นเมือง
ครับ
อันนี้มัน ไก่พื้นเมืองนะครับตัวอ่อนจะใหญ่นะครับก็คือเป็นไข่เนาะ
ใช่
นะครับมัน ลำบากในเรื่องการที่จะดำเนินการต้นทุนก็สูงนะครับแล้วนอกจากนั้นในเรื่องเทคโนโลยีทางการสืบพันธุ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นการ ย้ายฝาก ยีน การ ศึกษาเรื่อง primordial germ cell หรือเซลล์สืบพันธุ์ดั้งเดิมต่างๆมันยังอยู่ในช่วงของการศึกษาอยู่แต่ว่าการใช้น้ำเชื้อแช่แข็ง เป็นเทคโนโลยีที่จับต้องได้แล้วก็ได้ผลดีที่สุดในปัจจุบันนะครับสำหรับไก่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็ได้เริ่มงาน ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับโดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเมื่อปี 2549 นะครับแล้วก็
อืม
ทำเรื่อยมานะครับ รายงาน ไปเมื่อปี 2550 นะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังดำเนินการศึกษาอยู่นะครับ
อ๋อครับผม ครับอาจารย์ครับผมอยากทราบว่าในงานวิจัยชิ้นนี้อาจารย์ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับเป้าประสงค์ของงานชิ้นนี้ก็คือศึกษาหาเทคนิค และวิธีการที่ง่ายนะครับในการที่จะเก็บรักษาน้ำเชื้อแบบแช่แข็งในไก่พื้นเมืองนะครับในต่างประเทศเขาก็ได้ทำมาระดับหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นงานการศึกษาในไก่
ครับ
commercial หรือไก่การค้านะครับซึ่ง ก็ได้ผลดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่นะครับนี่คือในไก่นี้นะครับเรื่องของน้ำเชื้อแช่แข็งยัง ได้ผลไม่ดีเท่าใน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ
อืม
ทีนี้สำหรับการศึกษาที่ได้ทำการศึกษานี้นะครับเราก็ ทำการศึกษาถึงพวกสูตรน้ำยานะครับและวิธีการแช่แข็งนะครับโดยใช้เครื่องมือภายใต้เครื่องมือแบบ
ครับ
พยายามสร้างเครื่องมือแบบประหยัดขึ้นมานะครับ เครื่องมือแบบประหยัดคืออะไรครับก็คือเครื่องมือที่ราคาถูกและก็เป็นไปได้ในนักวิชาการบ้านเราซึ่ง เราไม่ค่อยมีทุน ที่จะซื้อครุภัณฑ์กันนะครับในต่างประเทศเขาศึกษาโดยใช้ เครื่องมือที่สามารถควบคุมได้ควบคุมการลดอุณหภูมิโดยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ซึ่งราคา ทั่วๆไปก็ประมาณล้านบาทขึ้นไปสำหรับท่านสำหรับบ้านเรานะครับแต่ว่าเราพยายามจะใช้กล่องโฟมนะครับ เป็นตัว มาตรฐานในการศึกษานะครับซึ่งก็มีเทียบเคียงกับเครื่อง มาตรฐานที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเพื่อหาเครื่องมือนะครับซึ่งเราศึกษาอะไรบ้างนะครับก็ศึกษาที่ว่าไปก็คือเรื่องสูตรน้ำยาเรื่องความทนได้ของน้ำเชื้อแช่แข็งในไก่พันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไก่รสไก่พื้นเมืองสี่สายพันธุ์นะครับเรานำมาเทียบกันก็คือพันธุ์ประดู่หางดำพันธุ์ชีพันธุ์เหลืองหางขาวครับและพันธุ์แดงครับซึ่งเป็นไก่พื้นเมืองสี่สายพันธุ์หลักที่ทางกรมปศุสัตว์ได้ทำการส่งเสริมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งสุดท้ายนะครับเราก็ พบว่า ความสามารถในการผสมติดของน้ำเชื้อแช่แข็งของเราซึ่ง ศึกษาเทคนิคว่าลดอุณหภูมิเท่าไหร่ใช้
ครับ
น้ำยาที่มีองค์ประกอบของสารป้องกันความแช่สารป้องกันความเสียหายจากการแช่แข็งชนิดอะไรบ้างถึงจะดีนะครับ
อืม
แล้วก็อุ่นแบบไหนผสมแบบไหนนะครับสุดท้ายเราก็ได้เทคนิคมานะครับ ซึ่งทำให้การผสมติดของเราในช่วงโน้นนะครับคืออยู่ประมาณ 60% ซึ่งเป็นการผสมติดที่ตามมาตรฐานที่ฝรั่งเขา นำเสนอไว้ว่ามันควรจะประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราได้ครับโดยใช้เครื่องมือแบบประหยัดคือกล่องโฟมแล้วก็เทคนิคที่เราใช้แล้วก็ กว่าจะได้นะครับใช้เวลาทดลองผิดลองผิดลองถูกใช้เวลาประมาณปีหนึ่งครับก็เลยได้เทคนิคการแช่แข็งมานะครับส่วนการผสมเทียมนั้น
อ๋อ
แล้วก็ มีเทคนิคอีกนะครับที่จะทำการผสมเทียมในแม่ไก่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่พันธุ์ไข่หรือแม่ไก่พื้นเมือง ซึ่งสุดท้ายก็คือโดยสรุปก็คือเราได้การผสมติดที่เป็นมาตรฐานโดยผสมเทียมเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งในต่างประเทศที่เขารายงานกันคือคำแนะนำเขาคือผสมเทียมสัปดาห์ละ2ครั้งแต่ของเราใช้เพียง1ครั้งเราก็ได้ 60% ขึ้นไปครับในเรื่องการผสมติดนะครับ
โอ้ ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นมานะครับแล้วต่อมานะครับในปัจจุบันผมก็ได้ศึกษาอยู่นะครับคือตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้นะครับการผสมเทียมของ
ครับ
น้ำเชื้อไก่พื้นเมืองเราแบบแช่แข็งนี้นะครับเราผสมเทียมได้ถึง 85 83% แล้วครับตอนนี้ซึ่ง
ว้าว
สูง นับว่าสูงคือ พอใจพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นไก่พื้นเมืองแล้วปกติแล้วการผสมติดจะต่ำกว่าไก่ พันธุ์การค้านะครับ นี่ผลตอนนี้คือตัวเลขที่ 83% แล้วจากการผสมเทียมเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ
แล้วอาจารย์ครับ น้ำเชื้อที่เราแช่แข็งมันสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ
ครับทีนี้น้ำเชื้อแช่แข็งนะครับ มันเป็นน้ำเชื้อที่ผ่านกระบวนการ แล้วก็มีน้ำยานะครับมีน้ำยาเจือจางชนิดพิเศษนะครับมี สารที่เรียกว่าสารป้องกันความเสียหายจากการแช่แข็งซึ่งของเรานี้เราใช้น้ำยาใช้สาร ไดเมทิลฟาร์โมไมด์นะครับฟอร์มาไมด์นะครับ เป็นตัวผสมเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆลดอุณหภูมิตาม เทคนิคของเราซึ่งน้ำเชื้อแช่แข็งนั้นนะครับจะผลติดต่ำหรือสูงขึ้นกับ อันที่หนึ่งคือสายพันธุ์ไก่นะครับอันที่สองคือน้ำยา อันที่สามคือสาร ป้องกันความเสียหายจากการแช่แข็งอันที่สี่คือกระบวนการลดอุณหภูมิอันที่ห้าคือกระบวนการละลายนะครับ
โอ้โห
หลายอันต้องผสมผสานกันมากครับถึงจะออกมาได้นะครับ
ครับ
ซึ่ง งาน ของเรานี่นะครับเราก็ได้จัดอบรมให้กับ คณาจารย์และนักวิชาการของมหาลัยต่างๆมา2 ปีแล้วนะครับปีละรุ่นปีละรุ่นนะครับปีนี้ก็จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับผม อาจารย์ครับแล้วงานวิจัยชิ้นนี้จะส่งผลต่อใครบ้างยังไงบ้างครับ
ครับงานวิจัยนี้นะครับ เราสามารถที่จะ นำไปใช้นะครับ ที่บทบาทจริงๆก็คือ บทบาทความมั่นคงทางด้านอาหารทางอ้อมนะครับคือการรักษาพันธุกรรมของไก่พื้นเมืองที่ดีๆของเราไว้
ครับ
ให้สามารถคงอยู่ซึ่งจะส่งผล ไปยังเกษตรกร ในทางอ้อมนะครับ
ครับผม
ในทางเรียกว่าทางตรงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า
อ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนดูแล้วว่ามันค่อนข้างจะ เป็นงานวิจัยขั้นสูงนะครับ
ครับ
คือคนที่จะทำได้ต้องมีความรู้ แต่ว่าจริงๆแล้ว คนที่มีความรู้นี้ ก็คือ นิสิตนักศึกษาซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์คณะเกษตรและคณะสัตวแพทย์สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีด้านนี้อันนี้นะครับเอาไป
ครับ
รองรับ กิจกรรมหรือว่า ภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพันธุกรรมของไก่หรือสัตว์ปีกอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งถ้าเรารักษาพันธุกรรมสัตว์พวกนี้ได้ความมั่นคงทางด้าน พันธุกรรมก็ยังเหลืออยู่นั่นคือเราเชื่อแน่ได้ว่า พันธุกรรมของไก่พื้นเมืองจะยังคงอยู่ซึ่งเกษตรกร สามารถที่ได้ประโยชน์ในอนาคตหรือว่าใน อนาคตอันไม่นานนี้ได้นะครับอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับ
ไก่พื้นเมือง คืออาหารที่เกษตรกรจับต้องได้ดีที่สุดถ้าหากว่ามันสูญพันธุ์ไป ทุกคนกินไก่ขาว ซึ่ง
ครับ
ไม่ได้อยู่ในมือของเราเลยมันคือความการเสีย สมดุล ทาง ชีวิตทางเศรษฐกิจเรียกว่าสูญเสียอธิปไตยทางการกิน
ครับผม
นะครับ
ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเราไม่รักษาไก่พื้นเมืองเราไว้นะครับ
ครับครับ
อนาคตเราก็ต้องจำเป็นต้องซื้อไก่ตลาดมากินใช่ไหมครับ
ครับอย่างเดียวโดยไม่มีทางเลือกนะครับเป็นแบบนั้นครับ
โอ้ ครับผม
ครับ ทีนี้พูดถึงเทคโนโลยีไก่น้ำเชื้อแช่แข็งนะครับน้ำเชื้อแช่แข็งเนี่ยนะครับ
ครับ
มันคือน้ำเชื้อที่ผ่านกระบวนการที่ผมเล่าไปแล้วนะครับมัน เก็บที่อุณหภูมิ-196นะครับในถังไนโตรเจน
ลบ 196องศาเซลเซียส
ครับ ครับอันนี้จะอยู่ได้นานนะครับตามทฤษฎีเขาบอกว่าอยู่ได้ 4,000 ปีนะครับตามทฤษฎีนะครับ
4,000 ปี <laughs> ป้าดโถ
4,000 ปีนะครับ แต่ว่า เรื่องน้ำเชื้อแช่แข็งก็เพิ่งมีมาประมาณสัก70 ปีมานี้นะครับ
ครับ
มันก็เพิ่งมีเนาะแต่ว่าเราคาดคะเนไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็คงจะใกล้เคียงอยู่
ครับผม
นะครับซึ่ง หลักๆก็คือ พ่อมันตายไปแล้ว พ่อไก่ที่เรามีดีๆตายไปแล้ว
ครับ
ยังสามารถให้ลูกได้โดยเอาน้ำเชื้อจากในถังเราไปผสมในแม่พันธุ์ไก่นะครับนี่คือ
อ๋อ
จุดประโยชน์ของมันนะครับ
ครับ
นี่แหละครับ
อาจารย์ครับผมอยากทราบว่าศูนย์เครือข่ายวิจัยและพัฒนาด้านการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ในวงเล็บไก่พื้นเมืองเนี่ยเขาทำงานอะไรในส่วนไหนบ้างครับอาจารย์ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
ครับ ศูนย์เครือข่ายวิจัย และพัฒนานะครับการปรับปรุงพันธุ์ สัตว์
ครับ
ในเว็บไก่พื้นเมืองนี้นะครับมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.มนชัย วงศ์จินดาเป็นผู้อำนวยการนะครับมีบทบาทในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ไก่พื้นเมืองนะครับ
ครับ
เพื่อสร้างสายพันธุ์ไก่ของบ้านเรานะครับทั้ง
อืม
ไก่ที่ไข่ดก อกโตตรงนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับทั้ง ระดับชาวบ้านและการดำเนินธุรกิจในเรื่องของไก่พื้นเมืองนะครับ ศูนย์นี้ก็ได้สนับสนุนการวิจัยต่างๆซึ่งมีงานวิจัยของตัวเองตลอดจนการส่งเสริมชาวบ้านนะครับ
ครับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่เรามีการศึกษาวิจัยให้กระจายออกไปนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยง เครือข่ายเพื่อให้เกิดธุรกิจ การผลิตเนื้อไก่พื้นเมือง
ครับผม
ขยายวงออกไปนะครับเป็นในเชิงของธุรกิจได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ สำหรับภารกิจของศูนย์นี้นะครับซึ่ง
ครับ
ปัจจุบันเราได้มีบทบาทในเรื่องนี้ ตลอดปีนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ มีอะไรที่อยากจะต่อยอดหรือว่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นนี้ในอนาคตไหมครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้นะครับ คุณภาพของน้ำเชื้อแช่แข็งที่เราทำนะครับอยู่ในระดับที่ผมคิดว่าเป็นระดับที่มาตรฐานแล้วนะครับเพราะว่าผสมติด 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่พอใจหรอกนะครับผมก็ต้องทำให้มันดีขึ้นอีกนะครับ โดย จะต้องปรับปรุงกระบวนการผสมติดอัตราการผสมติดของน้ำเชื้อให้สูงขึ้นมากกว่านี้แล้วก็ใช้จำนวนอสุจิที่น้อยลงครับก็คือสรุปว่าพยายามทำให้ น้ำเชื้อที่เราแช่แข็งนี้ มีสภาวะที่สมบูรณ์พันธุ์สูงสุดนะครับเท่าที่จะทำได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลัง มีแนวคิดที่จะปรับปรุงต่อไปอยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวเลขตอนนี้ก็ เราพอใจระดับหนึ่งเพราะเรียกว่ามาตรฐานแล้วนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำก็คือการ เข้าไปมีส่วนร่วมในการ สร้างเครือข่ายนะครับสร้างเครือข่ายในประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงของเราซึ่งมีภูมิอากาศ
ครับ
และก็ชีวิตสังคมคล้ายคลึงกัน
ครับ
มารักษาพันธุกรรมของสัตว์ปีกพื้นเมืองไก่พื้นเมืองซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นสมบัติของประชาชนรากหญ้าให้มันยังคงมีสายพันธุ์อยู่ได้ไม่ถูกทำลายไปกับระบบเกษตรสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวเขมรเวียดนามอะไรต่างๆซึ่งก็ยังคิดว่าจะจัดอบรมให้กับนักวิชาการของประเทศเขาครับตอนนี้เราจัดอบรมให้กับประเทศของเราอยู่นะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
ปีละครั้งละครั้งนะครับเป็นนักวิชาการจากมหาลัยต่างๆนะครับ
ครับ
ผมก็อยากจะขยาย เครือข่ายพวกนี้ออกไปด้วยนอกเหนือจากการค้นคว้าสิ่งใหม่ๆต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ถือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ในเชิงวิชาการนะครับในเรื่องของน้ำเชื้อแช่แข็งในไก่ เท่าที่มีรายงานเราก็เป็นสถาบันแรกที่ประสบความสำเร็จนะครับในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศก็เป็นเรื่องของเขาเนาะแต่ในบ้านเรา เราทำออกมาเป็นตัวได้ ใน ระดับมาตรฐานนะครับซึ่งผมก็มีความ พอใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับในเรื่องที่เราได้อุตสาหะพยายามแล้วก็สามารถสำเร็จสร้าง มีสำเร็จผลขึ้นมานะครับในเรื่องวิชาการผมไม่ได้หวงนะครับก็จะถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ไปสู่ผู้ที่อยากรู้ต่อไปนะครับ
ครับ โอ้โหนะครับจากการที่เราได้มาร่วมพูดคุยกับท่านอาจารย์นะครับทำให้ผมนะครับรู้สึกว่าอิ่มเอมแล้วก็ประทับใจนะครับรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยเลยก็ว่าได้นะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเป็นรายแรกของประเทศไทยที่มีการจดบันทึกนะครับผลงานวิจัยน้ำเชื้อไก่แช่แข็งนะครับเป็นรายแรกของประเทศสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับและในวันนี้นะครับทางรายการของพวกเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับที่ได้มาให้ความรู้ข่าวสารและเผยแพร่สิ่งที่ดีๆให้พวกเราได้รับทราบกันและในอนาคตข้างหน้าเชื่อได้ว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยและชาวเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.เทวินวงศ์พระลับ กันแล้วนะครับก็ทำให้เรานั้นตระหนักถึงความสำคัญของไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับเพราะไก่พันธุ์พื้นเมืองนั้นมีความสำคัญต่อการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งและผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมคงจะภูมิใจเหมือนอย่างที่กับผมภูมิใจในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เป็นรายแรกของประเทศไทยครับสุดยอดครับอย่าลืมนะครับเทปต่อไปสีหนุ่มจะพาท่านผู้ชมไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรเรื่องอะไรนั้นโปรดอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้กับผมสีหนุ่มก็ต้องขอกราบขอบพระคุณภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณ KKU Channel และที่ขาดไม่ได้คือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้กับผมสีหนุ่มต้องขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับ